เออความรู้สึกมันเห็นตัวอะไรผ่านไปก็ช่างแม่งมันนอน นายเห็นความผิดปกติบางอย่างของฉันใช่ไหมล่ะ บ้านะนี่นายไปตัดผมมาอย่างนั้นเหรอ การที่ฉันตัดผมทีนึงนี่มันแปลกประหลาดขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ก็ปกติเธอไม่ชอบตัดผมนี่นะคะ เธอหวงผมเธอจะตายไม่ใช่เหรอ และนายจะให้ฉันไว้ผมยาวแบบยาวมากๆเหมือนเอลซ่าบนหอคอยอะ และนายหัวเราทำไมอะ เอลซ่าบ้านมึงอยู่บนหอคอยเหรอ เอลซ่าบ้านมึงอยู่บนหอคอยเหรอเนี่ย เออชุดนี้ก็คงจะได้แล้วเนาะ แป้งเธอมีอะไรหรือเปล่าดูแปลกๆไปนะ เออแค่คิดว่า เธอดูน่ารักแล้วก็เข้ากับชุดนี้มากๆเลยนะ อุ๊ยเกินปุยมุย แค่ซื้อมาฝากน่ะ เห็นว่ามันน่ารักดี เอาไว้ใส่เวลาอากาศหนาวๆ จะได้อุ่นๆ ไม่มีอะไรหรอก แค่เป็นห่วง
มึงโอเคไหม อ่าแขนกูหักแล้วไอ้ตูนตกหลังคาแขนขาด
แค่ตกหลังคาแขนขาดเลยเหรอ
เฮ้ย ไม่ใช่ แขนหัก
เฮ้ย ต้องรีบไปดูมันแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวมันก็ตายหาทำไงเนี่ย บอกแล้วเดี๋ยวโทรเรียกจอห์นสันมาซ่อมให้ก็ได้ ไม่ต้องไปทำ พอเป็นอะไรมาร้องเป็นหมาเลย เป็นมึงก็ต้องร้องเหมือนกันนั่นแหละ กูไม่ร้องหรอกเพราะกูไม่บ้าบินปีนไปซ่อมหลังคาเหมือนมึงอะ อ้าวปอยเป็นไงบ้างย้ายมาอยู่ใหม่สบายดีไหม ก็ไม่มีอะไรนะ ก็มีช่วงแรกนี่แหละที่ย้ายเข้ามาตอนนั้นไอ้ตุ้ยมันไม่อยู่ไฟก็ดับมานะ บ้านหลังนี้มันก็ปั่นป่วนปกติของมันอยู่แล้วนะ เออ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งตอนนี้เราจะมีพ่อบ้านคนใหม่แล้ว
สวัสดีครับ ผมชื่อแจ็คเป็นพ่อบ้านคนใหม่ของที่นี่ครับ
อ้าว แล้วเอาไปเอามาจากไหนล่ะเนี่ย แล้วเอามาทำอะไรอ่ะ เอามาก็เอามาไว้ซ่อมบ้านนี่แหละนะ บ้านเวลาบ้านมันผุพังน่ะ แล้วก็ไปจ้างเขามานี่แหละ จริงๆแล้วก็ไม่ได้เอาไปจ้างใครมาหรอก ก็ไปเอาคนเมาข้างถนนมานี่แหละ ตอนนี้มันก็ใกล้จะปีใหม่แล้ว ฉันคิดว่าพวกเราเนี่ย ควรจะเปลี่ยนชุดดีไหม ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวนะ มึงเป็นใคร โถยายขี้เซา ห้องครัวนี่คือเป็นที่สิงสถิตของเธอเลยใช่ไหม
จะไปไหนอ่ะ
จะออกไปเดินเล่นในเมืองซะหน่อยน่ะ ถ้าพวกมันถามหาฉันก็บอกว่าฉันออกไปข้างนอกก็แล้วกันนะ เออ อ้าว เฮ้ย ไอ้แจ็ค มึงหายไปไหนมาเนี่ย แล้วทำไมมึงแต่งตัวแบบเนี้ย
ขอโทษนะครับ เรารู้จักกันด้วยเหรอครับ
นี่นาย หมายความว่ายังไงกัน นี่เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
แต่ผมไม่รู้จักคุณนะ
แจ็ค นายมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เออไม่มีอะไรหรอกครับ
หมายความว่ายังไงกัน และนี่เธอเป็นใครกันแน่ ฉันก็ไม่อยากบอกนายหรอกนะ และฉันก็ไม่จำเป็นต้องบอกนายด้วย และฉันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับนาย เพราะฉะนั้นขอกลับบ้านก่อนแล้วกันนะ แม่กลับมาแล้วจ้า แม่คิดว่าลูกๆควรได้ออกไปใช้ชีวิตในบนโลกภายนอกได้แล้วล่ะนะ เอ๊ะ กระเป๋านี่หมายความว่ายังไงกันน่ะ แม่คิดว่าลูกๆควรไปโรงเรียนและได้ไปเจอเพื่อนใหม่ๆนะ ไม่เอาอ่ะ หนูไม่อยากไปโรงเรียน ไม่เอานะ ลูกไม่อยากไปเจอเพื่อนๆใหม่ๆหรอ ไม่เอาอ่ะ โลกมนุษย์มันน่ากลัว มาโรงเรียนก็ตั้งใจเรียนด้วยนะ ผมจะพยายามนะครับ วันนี้จะมีเด็กใหม่ย้ายเข้ามานะครับนักเรียนทุกคน สวัสดีค่ะ หนูชื่อเรสค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อบูครับ ไปหาที่นั่งเรียนได้เลยนะครับหนูๆครับ
ค่ะ
โอเคนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนวิทยาศาสตร์กันนะครับ จริงๆแล้วมันก็สนุกดีนะ ก็ว่างั้นแหละ